สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าวกับดิฉันณัชชาวีวานิสุรางค่ะ พบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่ สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีซึ่งคุณผู้ชมติดตามรายการของเราได้ผ่านทางช่องทางที่หลากหลายนะคะ ไม่ใช่เฉพาะเพียงแค่หน้าจอของ TNN ช่อง สิบหก เท่านั้นนะ แต่ว่ายังมีเพจ Facebook YouTube และแอปพลิเคชัน TikTok ให้ติดตามความเคลื่อนไหวของข้อมูลข่าวสารกันตลอดทั้งวันค่ะ ตอนนี้ดิฉันพาคุณผู้ชมมาจัดรายการนอกสถานที่อีกแล้วค่ะ ยืนอยู่ที่บริเวณหาดกำมะลาในพื้นที่จังหวัดภูเก็ต เราพามาติดตามบรรยากาศการท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดภูเก็ต และฝั่งทะเลแบบฝั่งอันดามันคุณผู้ชมคะ หลายจังหวัดทีเดียวนะคะ ที่อยากจะเชิญชวนให้คุณผู้ชมมาเที่ยว แล้วที่นี่เรายืนอยู่ที่ Intercontinental ภูเก็ตรีสอร์ทนั่นเอง เสน่ห์ของที่นี่มีเยอะทีเดียวค่ะ แล้วก็เป็นจุดเช็คอินได้หลายจุดเลยนะ แต่ว่าจุดเช็คอินที่ว่านี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้างในช่วงนี้นะคะ ลองมาพูดคุยสอบถามในรายละเอียดกันกับผู้จัดการรีสอร์ทพี่ต่ายภัทรานิษฐ์ภวัตพงศ์กันค่ะ สวัสดีค่ะพี่ต่ายคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ เมื่อสักครู่นี้บอกคุณผู้ชมทางบ้านไป
ค่ะ
ว่าที่ Intercontinental ภูเก็ต รีสอร์ท มีเสน่ห์หลายอย่าง
ค่ะ
ถามก่อนแนวความคิดในการสร้าง
ค่ะ
Intercontinental ภูเก็ต รีสอร์ท
ค่ะ
คืออะไร ทำไมถึงได้รูปร่างหน้าตาของรีสอร์ทออกมาเป็นแบบนี้ แล้วมีสองฝั่งด้วยที่มีอารมณ์ความรู้สึกและบรรยากาศที่แตกต่างกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็ต้องบอกเลยว่า Intercontinental Phuket Resort นะคะ เอ่อ มีการออกแบบมีสถาปัตยกรรมที่สวยงามนะคะ เพราะว่าการออกแบบของเราเนี่ย เอ่อ ได้รับแรงบันดาลใจมาจากวรรณกรรม เอ่อ ทางพุทธศาสนาของเราก็คือไตรภูมิพระร่วงค่ะ
ค่ะ
ไตรภูมิพระร่วงเนี่ยนะคะ มีการกล่าวถึง เอ่อ ที่ตั้งที่อยู่ แล้วก็การกำเนิดของมนุษย์ของ เอ่อ เทวดานะคะ แล้วก็เหล่า เอ่อ ยักษ์หรือว่าอสุรกายนะคะ ดังนั้นเนี่ย เอ่อ ตัวหลักเลยของในไตรภูมิพระร่วงนะคะสถานที่ก็คือเขาพระสุเมรุค่ะเขาพระสุเมรุนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ตั้งอยู่ท่ามกลางของจักรวาล แล้วก็ เอ่อ ที่สิ่งสำคัญของเขาพระสุเมรุนะคะ ก็คือมีด้านชั้นบนสุดเลยสูงสุดก็คือสวรรค์นะคะ สิ่ง
ค่ะ
คือสถานที่ที่คนทุกคนนะคะ ใฝ่ฝันว่า เอ่อ เมื่อเราทำความดีนะคะ เราก็จะได้ไปสู่สวรรค์ในบั้นปลายนะคะสุดท้ายของชีวิตนะคะ
อา
แล้วก็ตัวเขาพระสุเม- สุเมรุเองเนี่ย เอ่อ อยู่ท่ามกลาง เอ่อ ทิวเขา แล้วก็มีภูเขา แล้วก็มีทะเลล้อมรอบนะคะ
ค่ะ
จะสังเกตได้ว่า Intercontinental Phuket นะคะ ก็ มีลักษณะการทำเลที่ตั้งเนี่ยคล้ายๆกันเลยก็คือทางทางฝั่งเขานะคะเป็นทิศตะวันออกนะคะแล้วก็ทางฝั่งทะเลก็คือทิศตะวันตกนะคะแปลว่ามาพัก
ค่ะ
อินเตอร์คอนติเนนตัล ภูเก็ตนะคะได้ชมทั้งพระอาทิตย์ขึ้นแล้วก็ได้ดื่มด่ำกับบรรยากาศพระอาทิตย์ตกดินด้วย
อ๋อ ก็โดยปกติแล้วที่หาดกำมะลานี่
ค่ะ ค่ะ
หลายๆคนบอกเลยบอกว่าเป็นจุดที่จะโรแมนติกมากๆเวลาเรามานั่งชมพระอาทิตย์ตกดิน
ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ จุดที่เราอยู่ตอนนี้เนี่ยเป็นฝั่งทะเลนะคะคุณผู้ชมคะ
ค่ะ ค่ะ ถูกต้องค่ะ
อย่างที่บอกไว้ว่าก็คือที่หาดกำมะลานั่นเอง ฝั่งนี้เนี่ยจะเรียกว่าฝั่งบาดาล
ใช่ค่ะเปรียบเสมือนเมืองบาดาลนะคะก็เป็นแหล่งที่อยู่ของพญานาคนะคะมันมีการสอดแทรกในเรื่องของการออกแบบอย่างเช่นสระว่ายน้ำฝั่งหาดนะคะ
ค่ะ นี่นะคะที่เรายืนอยู่นี่
จะมีรูปทรงนะคะที่เลียนแบบมาจากเศียรของพญานาคค่ะ
อ๋อ
นอกจากนั้นแล้วนะคะโรงแรมเองก็มีศิลปะต่างๆเนี่ยเป็นประดับตกแต่งอยู่นะคะไม่ว่าจะเป็นตามทางเดินนะคะเพื่อให้แขกที่มาเข้าพักนะคะนอกจากจะได้ดื่มด่ำกับธรรมชาติที่สวยงามไม่ว่าจะเป็นต้นสนนะคะทะเลภูเขาก็ยังมีศิลปะอันงดงามเอาไว้ให้ลูกค้าเนี่ยได้ได้ชื่นชมแล้วก็เป็นความสุขเวลาที่มาพักกับเรา
ค่ะ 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 ค่ะศิลปะอันงดงามที่ว่านี้มีอะไรบ้างเหรอคะพี่ต่าย
ค่ะ ค่ะก็จะมีในส่วนของศิลปกรรมที่เราตกแต่งอยู่บนผนัง
มีทั้งหมดกี่ชิ้นคะพี่ต่าย
มีทั้งหมดห้าชิ้นค่ะ
ค่ะ
เราได้ศิลปินนะคะที่มีชื่อเสียงก็คือคุณคมกฤษเทพเทียนนะคะ
ค่ะ
มารังสรรค์ผลงานศิลปะชิ้นนี้ให้เรานะคะโดยที่ทางคุณคมกฤษเองนะคะมีแรงบันดาลใจแล้วก็มีความคิดในการออกแบบศิลปะนะคะมาจากเรื่องของรามเกียรติ์นะคะเป็นพิธีกรรมที่ชื่อว่ากวนเกษียณสมุทรค่ะ
ค่ะ อ๋อ
พิธีกรรมกวนเกษียณสมุทรหรือว่ากวนน้ำนมเนี่ยนะคะเเป็นพิธีกรรมที่ทำขึ้นโดยที่เป็นการร่วมมือกันระหว่างยักษ์กับเทวดาค่ะโดยที่ในในพิธีกรรมนั้นนะคะทางเทวดาก็จะขอให้ทางพญานาคนะคะวาสุกรีมาเป็นเชือกในการกวนเกษียณสมุทรแล้วก็มีภูเขามันทรคีรีมาเป็นไม้สำหรับค้ำยันในการกวนเกษียณสมุทรค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โดยที่ทางฝั่งยักษ์นะคะก็จะถือถือเชือกในฝั่งของที่เป็นหัวเศียรของพญานาคแล้วก็ในขณะที่ทางเทวดาก็จะถือในส่วนของหางของพญานาคระหว่างที่มีการทำพิธีกรรมอะค่ะก็จะมีเขาเรียกอะไรสิ่งวิเศษเกิดขึ้นจากพิธีกรรมนี้นะคะ
ค่ะ
ยกตัวอย่างเช่นมีนางอัปสรเกิดขึ้นจากพิธีกรรมนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีเทพีแห่งสุรานะคะซึ่งเทพีแห่งสุราเนี่ยเกิดขึ้นจากน้ำนมนะคะแล้วก็นำสุราขึ้นมาเพื่อมา เอามาให้กับทางเทวดาให้กับยักษ์ได้ดื่มกินค่ะ
ค่ะ ก็เลยจะเป็นผลงานศิลปะชิ้นแรก
ค่ะ
เป็นภาพของการกวนเกษียณสมุทรชิ้นนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะก็จะเห็นที่เป็น เอ่อ มีรูปยักษ์นะคะ แล้วก็มีเทวดา
ค่ะ
แล้วก็จะเป็นพญานาควาสุกรีค่ะ อยู่ในศิลปะชิ้นนี้ค่ะ เป็นชิ้นแรกเลยนะคะ
อ๋อแล้วก็จะมีภาพของสวรรค์
ใช่แล้วค่ะ
ซึ่งเป็นจุดที่
เป็นจุดเชื่อมต่อว่าจากเมืองบาดาลไปโลกมนุษย์แล้วนะคะ ถ้าเราทำความดีเราก็ไป
ค่ะ
เอ่อ สู่สวงสวรรค์ด้วยกันค่ะ
ค่ะแล้วภาพสวรรค์นี้แหละ
ค่ะ
คือภาพของโรงแรม
ถูกต้องจะสังเกตได้ว่าใช้สีขาวนะคะ
ในฝั่งสวรรค์นั่นเอง
แล้วก็เดี๋ยวพอที่เราไปชมในส่วนของฝั่งภูเขานะคะ
ค่ะ
เราก็จะเห็นอาคารสวรรค์ซึ่งงดงามมากเป็นสีขาวเช่นกันค่ะ
ค่ะ สำหรับภาพชิ้นที่สองที่เราเห็นนี้ชิ้นที่สองก็เป็นส่วนขยายจากเมื่อสักครู่นี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
เป็นภาพของสวรรค์ด้วยเช่นเดียวกัน
ค่ะ ค่ะ เป็นการเชื่อมต่อเรื่องราวนะคะ จะสังเกตได้ว่าสีที่ใช้นะคะ ก็จะเป็นสีฟ้าน้ำทะเล สื่อถึงทะเล มีอาคารสวรรค์อย่างที่คุณนัตตี้กล่าวไปใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็มีการประดับตกแต่งด้วย เอ่อ กระจกนะคะ บนชิ้นงานนี้นะคะ เพราะว่าเส้นทางที่ไปสู่สวรรค์นะคะ
ค่ะ
จะเป็นกำแพงแก้วค่ะ
อืม ค่ะ แล้วสำหรับภาพศิลปะชิ้นที่สาม
ค่ะ อันนี้คือ เอ่อ สำคัญขาดไม่ได้ของพิธีกรรมนะคะ ก็คือพญานาควาสุกรีค่ะ
พญานาค
เป็น เอ่อ พญานาคที่ยิ่งใหญ่ของเมืองบาดาลค่ะ
ค่ะ ที่เมื่อสักครู่นี้พี่ต่ายบอกไว้ว่าย่อมใช้ตัวเองเป็นเชือก
ใช ถูกต้องแล้ว
ในการกวนเกษียณสมุทรนั่นเองนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนผลงานศิลปะชิ้นที่สี่
ค่ะ
ชิ้นที่สี่คือชิ้นนี้ไหมเอ่ย
ตรงนี้นะคะ เรา เอ่อ ผลงานชิ้นนี้คือนางอัปสรค่ะ เป็นสิ่งวิเศษอีกสิ่งหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ที่เกิดขึ้นระหว่างพิธีกรรมค่ะ โดยที่ เอ่อ คุณคมกฤษนะคะ มีแนวคิดก็คือให้สื่อทั้งในฝั่งของ เอ่อ ทะเลแล้วก็ฝั่งภูเขาโดยการเลือกใช้สีนะคะ
ค่ะ
สีน้ำเงินก็คือทะเลนะคะแล้วก็ที่เห็นเป็นสามเหลี่ยมสีเขียวก็แน่นอนว่าคือภูเขานะคะ
ค่ะ
ก็คือสื่อให้เห็นว่า เอ่อ มี เอ่อ ระหว่าง เอ่อ ภูทะเลไปจนถึงภูเขามีการเชื่อมต่อกันค่ะ
ค่ะ แล้วชิ้นสุดท้าย
อ่าค่ะ <coughs> ชิ้นสุดท้ายเลยก็คือเทพีแห่งสุราค่ะ
ค่ะ
เทพีแห่งสุราอย่างที่บอกระหว่างพิธีกรรมนะคะ ในการกวนเกษียณสมุทรเนี่ยค่ะ เอ่อ เทพีแห่งสุราเกิดขึ้นนะคะ เทพีแห่งสุราเนี่ยมาพร้อมกับ
ค่ะ
เอ่อ เอ่อ หม้อ หม้อทองคำค่ะบรรจุสุราใช
อ๋อนี่นี่ใช่ไหมคะ นี่คือเทพีแห่งสุรา
่
แล้วก็หม้อทองคำที่บรรจุสุราอยู่นี่
ใช่ค่ะ ก็ ใช่แล้วค่ะ ก็นำสุราทำสุรามาให้กับทางยักษ์และก็เทวดานะคะ ได้ดื่มกินกันค่ะ อือฮึค่ะ
ค่ะ อ๋อ อันนี้ก็คือทุกภาพสำหรับงานศิลปะเนี่ยมีความหมาย
ใช่ ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
สอดแทรก แล้วก็เป็นไปตามเรื่องราวในไตรภูมิพระร่วงทั้งนั้นเลย
ค่ะ ใช่ค่ะอือฮึ
นะคะ นอกเหนือจากจุดนี้พี่ต่ายคะเห็นว่าอีกหนึ่งจุดเด่นที่จะต้องมา
ค่ะ อันนี้เป็นจุดเช็คอินเลยค่ะอือฮึ
ใช่ นั่นก็คือ
อ่าเป็นอุโมงค์ค่ะที่เป็นทางเชื่อมระหว่างทะเลไปสู่ภูเขาของโรงแรมค่ะ
ค่ะ อยากเห็นจังเลยอุโมงค์เป็นยังไงบ้าง
ยินดีเลยค่ะ ค่ะอุโมงค์ตรงที่เอ่อที่ที่เรากำลังจะพาไปอะนะคะเป็นอ่าอุโมงค์สาธารณะนะคะ
ค่ะ ค่ะ
โดยที่เอ่อโรงแรมเนี่ยค่ะร่วมมือกันกับกรมทางหลวงนะคะ
ค่ะ
ในการพัฒนาอุโมงค์นี้ขึ้นมานะคะเพื่อให้ประชาชนทั่วไปให้นักท่องเที่ยวแล้วก็เอ่อเพื่อให้โรงแรมได้ใช้สอยกันนะคะเอ่อในส่วนของอุโมงค์นะคะเราได้เอ่อดรคานนะคะเป็นเอ่อผู้เชี่ยวชาญเรื่องของศิลปะท้องถิ่นนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอ่อนำนักศึกษาสถาบันราชภัฏภูเก็ตค่ะมาเอ่อรังสรรค์ผลงานเกิดเป็น art wall ขึ้นมานะคะ
ค่ะ
โดยที่ศิลปะต่างๆ art wall เนี่ยค่ะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจของภูเก็ตนะคะแปลว่าถ้าเกิดนักท่องเที่ยวที่มาพักกับ
อ๋อ
Intercontinental ภูเก็ตนะคะ
ค่ะ
คิดไม่ออกนะคะว่าจะไปเที่ยวที่ไหนดีมาเดินชมอุโมงค์ของโรงแรมได้นะคะแล้วก็เลือกเลยว่าวันนี้อยากไปเที่ยวที่ไหน
ค่ะ คือจิ้มเลยชี้เลย
ใช่แล้วค่ะจิ้มได้เลยนะคะ
ค่ะ เอาจริงๆ
ค่ะ
วัตถุประสงค์ของอุโมงค์แห่งนี้
ค่ะ
ตั้งแต่แรกเริ่มเดิมทีที่สร้างเนี่ย
ค่ะ เดิมเลยค่ะเป็นอุโมงค์สาธารณะมีวัตถุประสงค์สร้างไว้เพื่อหลบหลบภัยจากสึนามิค่ะ
ค่ะ
ค่ะโดยแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยค่ะก็จะเป็นอุโมงค์ธรรมดาค่อนข้างจะมืดแล้วก็มีความอับชื้นนะคะทีนี้เนี่ยพอโรงแรมได้เข้ามาร่วมมือกันกับทางกรมทางหลวงนะคะก็เลยมีแนวคิดมีหลักการที่จะพัฒนาให้เป็นจุดท่องเที่ยวจุดใหม่นะคะของภูเก็ตนะคะ
ค่ะ ค่ะ อ่า
โดยที่เรามาปรับปรุงให้มีแสงไฟมีดนตรีนะคะแล้วก็มีทางเดินที่สะดวกสบายนอกจากนั้นแล้วระหว่างทางเดินนะคะก็มีสิ่งสวยงามให้ชมด้วยไม่ว่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวโดยที่น้องๆนักศึกษานะคะมาแสดงผลงานไว้นะคะอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญเลยก็คือเอ่อ
ค่ะ ค่ะ คือไม่ใช่เฉพาะเพียงแค่สถานที่ท่องเที่ยวหรือว่าร้านที่ควรจะไปเช็คอินเท่านั้นนะแต่ยังมีเมนูอาหาร
ค่ะ ค่ะ เมนูอาหารใช่แล้ว
ที่น่าสนใจด้วย
ค่ะ
ค่ะ
อือฮึ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคืออุโมงค์นี้เนี่ยสามารถจะเป็นอุโมงค์ที่เดินข้ามถนน
ค่ะ ค่ะ
จากอีกฝั่งหนึ่งมาอีกฝั่งหนึ่งได้อย่างปลอดภัยเพราะไม่ต้องกังวลใจว่าเอ๊ะเวลาเดินข้ามถนนแล้วเนี่ยจะถูกรถชนหรือเปล่า
ค่ะ ใช่ ถูกต้องค่ะ ใช่แล้วค่ะไม่ต้องห่วงเรื่องนั้นเลยค่ะอือฮึ
ค่ะ ตอนนี้นี่คนให้ความสนใจ
โอ้โฮต้องต้องบอกเลยว่า
อุโมงค์นี้แค่ไหน จำเป็นจะต้องเป็น ลูกค้าของโรงแรมเท่านั้นไหมที่จะสามารถเดินเข้ามาในอุโมงค์มาถ่ายรูปแชะ
ไม่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
and แชร์แชะ and แชร์ได้เนี่ยค่ะ
จริงๆแล้วไม่ค่ะเพราะว่าอย่างที่เรียนให้ทราบอุโมงค์เป็นอุโมงค์สาธารณะบุคคลภายนอกเข้ามาใช้ประโยชน์ได้เต็มที่เลยนะคะจะแวะเวียนมาถ่ายรูปอย่างเดียวก็ยินดีเลยค่ะส่วนนักท่องเที่ยวแน่นอนนะคะเวลาที่มาพักกับโรงแรมนะคะสถานที่เรียกว่าเป็นเบอร์ต้นๆของในโรงแรมอะค่ะก็จะต้องมาแวะถ่ายรูปกันอยู่ในอุโมงค์ใช้เวลากันเป็นสักพักหนึ่งเลยทีเดียวเพื่อให้ได้ทุกจุดที่ถูกใจ
ค่ะ ค่ะ ค่ะเช่นเดียวกันกับที่บริเวณชายหาดกำมะลาใช่ไหมคะที่จะเห็นว่ามีคนมาใช้บริการเต็มไปหมดเลย
ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่เฉพาะเพียงแค่ลูกค้าของโรงแรมเท่านั้น
ใช่ค่ะใช่ค่ะหลายหลายท่านเข้าใจว่าเอ๊จะสามารถชื่นชมโรงแรมได้ไหมถ้าไม่ได้พักกับโรงแรมจริงๆแล้วโรงแรมมีห้องอาหารนะคะแล้วก็มีพายบาร์นะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ไว้ให้บริการถึงแม้จะไม่ได้พักกับเราก็มาใช้บริการห้องอาหารใช้พายบาร์ของโรงแรมได้
ค่ะ
หลังจากนั้นก็เดินชมท่องเที่ยวแล้วก็ถ่ายรูปได้เลยค่ะ
อ่าอันนี้เป็นเพียงแค่ช่วงแรกเท่านั้นเองที่เราเห็นภาพรวมว่าที่
ค่ะ
Intercontinental ภูเก็ต รีสอร์ท มีอะไรน่าสนใจบ้างแต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะคุณผู้ชมคะเพราะถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเป็นเหมือนดิฉันเป็นผู้หญิงใสๆเป็นสายมูเตลูแล้วก็ที่นี่เขามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เราได้กราบสักการะด้วยแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ว่านี้คุณผู้ชมจะให้ความสนใจมากน้อยขนาดไหนยังไม่บอกนะอดใจรอพักกันสักครู่ก่อนช่วงหน้าเดี๋ยวจะพาไปกราบสักการะกันค่ะ